สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งในช่องครูโด่งCoinนะครับ ก่อนอื่น ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอขอบใจเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชมแล้วที่สำคัญเข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญห้าบาทเก้าเหลี่ยมนะครับเหรียญห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยม จะมาแจ้งข่าวคราวให้กับเพื่อนๆรับทราบว่าปัจจุบันนี้เหรียญห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยมเนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องครูโด่งCoinด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูโด่งทำคลิปวิดีโอดีๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆแล้วที่สำคัญเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่องนะครับ สำหรับเหรียญห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยมนี้อย่างที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทราบกันดีอยู่นะครับว่าเป็นเหรียญห้าบาทที่มีการปลอมแปลงแล้วก็มีการปลอมค่อนข้างเยอะมากนะครับ แต่วันนี้ครูโด่งจะมาพูดถึงเรื่องราคาเท่านั้นสำหรับเหรียญห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยมนะครับจำนวนการผลิตนี่ สามสิบล้านหนึ่งหมื่นหกพัน เหรียญซึ่งถือว่าผลิตค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็เหรียญห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยมนี้ถือว่าเป็น เหรียญห้าบาท รุ่นแรกพศแรกของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งสมัยก่อนนั้นเราจะใช้แบงค์หรือว่าธนบัตรชนิดราคาห้าบาทนะครับแต่เนื่องจากแบงค์และก็ธนบัตรชนิดราคาห้าบาทนั้นอายุการใช้งานสั้นทางรัฐบาลช่วงนั้นจึงมีดำริให้มีการเปลี่ยนจากธนบัตรมาเป็นเหรียญกระสาบนะครับซึ่งเหรียญกระสาบที่เรา ใช้กันอยู่นั่นก็คือเหรียญ ห้าบาทเก้าเหลี่ยม ซึ่งเหรียญห้าบาทเก้าเหลี่ยมนั้นมีการปลอมแปลงเยอะแล้วรัฐบาลไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับจึงทำให้มีการเปลี่ยนรูปแบบนะครับมาเป็นเหรียญห้าบาทกลมนะครับ นี่คือข้อมูลคร่าวๆสำหรับเหรียญห้าบาท เก้าเหลี่ยมนะครับถ้าถ้าพูดถึงเรื่องราคาปัจจุบันนะครับราคาปัจจุบันเนี่ยราคาจะอยู่ที่ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ อยู่ที่ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทนะครับถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ยิ่งถ้าเกิดมีน้ำทองด้วยอยู่แล้วนี่ราคาจะสูงมากๆเลย แล้วก็จะสวยด้วย ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับมีน้ำทองฉลองพระเนตรคมชัดนะครับโดยเฉพาะด้านหลังที่เป็นองค์ครุฑนะครับองค์พญาครุฑนี่ ถ้ามี ใบหน้าหรือว่าพระพักตร์ของพญาครุฑชัดเจนนี่ราคาก็จะสูงนะครับ นี่คือราคา ยู เอ็น ซี สำหรับราคาที่เป็น ราคาของเหรียญผ่านการใช้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญผ่านการใช้ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อยห้าสิบ บาท แต่ก็ต้องแล้วแต่สภาพด้วยนะครับ ถ้าเกิดช้ำมากๆหน่อยก็อยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเกิดอย่างเช่นเหรียญที่อยู่ในมือของครูโด่งนี้ ถือว่าเป็นเหรียญผ่านการใช้งานน้อยนะครับ เหรียญลักษณะนี้ก็จะอยู่ที่ เฉลี่ยแล้ว สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ราคาปัจจุบัน แต่เมื่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ราคาขึ้นถึง ห้าร้อย บาทเลยก็มี นี่คือราคาแล้วก็ข้อมูลคร่าวๆ เป็นการแบ่งปันข้อมูลที่อยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับ แล้วก็ข้อมูลคร่าวๆของเหรียญ ห้า บาท เก้าเหลี่ยม ทริคอีกนิดนึงนะครับ จะแตกต่างจากเหรียญหนึ่งบาท ครุฑนะครับ การสึกนะครับ ครูโด่งพูดถึงการสึก ถ้าเป็นเหรียญหนึ่งบาทครุฑนะครับ ด้านพระพักตร์นี่ฉลองพระเนตรนี่จะสึกนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญห้าบาท เวลาจะสึกนี่จะมาสึกที่ พระพักตร์ขององค์พญาครุฑนะครับ หรือว่าใบหน้าขององค์พญาครุฑ เพราะว่าบริเวณใบหน้านี่จะสูงกว่าด้านขอบนะครับ เวลาใช้งานเวลาเสียดสีตามพื้นบ้างหรือเสียดสีกันจุดที่สูงที่สุดก็จะสึกก่อนนะครับ นั่นก็คือใบหน้าขององค์พญาครุฑนะครับ นี่คือข้อมูลข่าวข่าวที่ครูโด่งพูดมากับเพื่อนๆนะครับ แบ่งปันความรู้กันแล้วก็ราคา อย่างที่บอกแล้วครับ ช่วงนี้ราคาลงก็เป็นโอกาสของนักสะสมนะครับ ทั้งมือเก่าแล้วก็มือใหม่ ถ้ามีโอกาสสะสมก็ได้สะสม แต่ว่าถ้ายังไม่จำเป็นจริงๆ ก็เก็บเหรียญใกล้ตัวก่อนนะครับ เก็บเหรียญใกล้ตัวธนบัตรใกล้ตัว เพราะว่าเราไม่ต้องซื้อต้องหาอะไรเลยนะครับ เก็บแค่เหรียญใกล้ตัวแล้วที่สำคัญ ถ้าจำเป็นต้องใช้ก็แค่กระปุกออมสินมาใช้ได้ แต่ขอให้เก็บละครับ ครับผม วันนี้หวังว่าพอเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆบ้างนะครับ ยังไงฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูโด่งด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีขอบคุณครับ